เครื่องบูชาอย่างไทย พุ่มดอกไม้ การบูชาด้วยดอกไม้นานาพันธุ์ ซึ่งอาจหามาได้ตามธรรมชาติก็ดี ถ้าเอาดอกไม้นั้นๆ มาจัดหรือประดิษฐ์ให้เข้ารูปทรงและเป็นระเบียบก็จะดูงามยิ่งขึ้น ดอกไม้สดบางชนิดอาจเอามารวมกันจัดแต่งให้เป็นรูปทรงพุ่ม แล้วจัดวางลงบนพานให้ได้ขนาดกัน ก็เป็นเครื่องบูชาแบบหนึ่ง ซึ่งอยู่ในความนิยมแต่ก่อน ดอกไม้สดที่จะใช้จัดพุ่มนี้ มักใช้ดอกรักบ้าง ดอกบานไม่รู้โรยบ้าง และใบไม้บางชนิด เป็นต้นว่าใบกระบือ ใช้แซมกับดอกไม้ก็มี การประดิษฐ์ทำพุ่มดอกไม้สดตามแบบแผนของช่างดอกไม้แต่ก่อน ต้องทำแกนพุ่มขึ้นก่อน แกนนี้ลักษณะเป็นท่อนกลม ทำด้วยหยวกกล้วย ท่อนอ้อย ไม้ระกำ ดินเหนียว อย่างใดอย่างหนึ่ง ตั้งขึ้นเป็นแกนพุ่ม เมื่อจะประดับดอกไม้ติดเข้ากับแกนพุ่มนี้ จะต้องเสียบดอกไม้แต่ละดอก ซึ่งเด็ดก้านแล้ว เข้ากับปลายไม้ก้านพุ่ม ลักษณะคล้ายไม้ก้านธูป เอาดอกไม้ที่เสียบไม้แต่ละก้าน ปักเข้ากับแกนพุ่ม เป็นลำดับไปโดยรอบ ขณะที่ปักดอกไม้ก็ต้องจัดรูปทรงให้เป็นทรงพุ่มกลม ปลายเรียวแหลม คล้ายทรงดอกบัวหลวง ตอนปลายพุ่มนี้มักร้อยดอกไม้เข้ากับแกนพุ่ม ปักทำเป็นส่วนยอดต่อขึ้นไปจากตัวพุ่ม พุ่มดอกไม้สดนี้เมื่อจัดทำสำเร็จแล้วจะจัดตั้งลงบนพานโลหะบ้าง พานแก้วบ้าง ตามแต่ความเหมาะสมและเห็นว่างาม